รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัม ชินะปัญช
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมและดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะวันนี้เรายังคงออกเดินทางไปตามวัดต่างๆเพื่อที่จะนำเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมค่ะแต่สิ่งดีๆที่เรานำเสนอแน่นอนที่สุดก็คือในทุกๆช่วงนั้นเราจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของแต่ละวัดที่รายการของเราเคยนำเสนอเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ
ขอเจริญพรในธรรมรายการส่องธรรมช่องห้า ที่ได้มาทำรายการกิจกรรม วัดใหม่เจริญผล เกี่ยวกับ ประเพณีของท้องถิ่นณที่นี้ อาตมาในนามเจ้าวาด พระครูพิทักษ์วราธร รองเจ้าคณะอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย ความเป็นมาของหลวงพ่อดำองค์นี้ เมื่อ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อหลวงพ่อดำขึ้น แท่นเสาห้า อาตมาก็อธิษฐาน หากบุญวาสนาบารมี มีจริงก็ไปดังที่อธิษฐานไว้ มีญาติโยมคนจีนบอกว่า โยมเป็นคนจีนขอสร้างพระโพธิสัตว์กวนอิมถวายเป็นเทวะ เทวะพระโพธิสัตว์ได้ไหม แล้วหลังจากนั้นเมื่อสร้างแม่กวนอิมเสร็จเรียบร้อยก็มีโอกาสได้เชื่อมต่อกับคนจีน เขาก็บอกว่าปีหนึ่งแต่ละปีละปีก็ นำกฐินพระป่ามาทอดทอดเสร็จแล้วก็บอกว่าแล้วแต่คณะกรรมการวัด จะเอาไปใช้อะไร ก็เอาไปโรงเรียนมัธยมทำอาคารนี้ไปเป็นสถานีอนามัยอาคารนี้ไปเป็นโรงพยาบาลอาคารนี้ไปซื้อที่กศนอาคารนี้ แล้วก็ไปสร้างโรงเรียนกศนก็ดีไปซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ไปจัดชุดพละเด็กไปซื้อเอ่ออะไรเครื่องคอมพิวเตอร์ดนตรีไทย ให้กับแต่ละโรงเรียนเท่าที่ความจำเป็น นี่หมายความว่าออกไปจากนี่ทั้งนั้นเป็นเหตุที่ว่า โยมนั้นที่ได้มาอธิษฐานก็บอกว่าธุรกิจการงานนั้นที่เขาประสบความสำเร็จพร้อมที่จะถวายปัจจัยจำนวนหนึ่งแล้วให้พระ ให้เจ้าวาดคณะสงฆ์และคณะกรรมการว่าตัดสินใจว่าเราจะสร้างอะไรกันก่อน ก็เป็นไปตาม เป็นไปตามเจตนาแต่ละที่ละที่ล้วนแล้วก็ญาติโยมที่มาที่ ปัจจัยที่มานั้น ก็เหมือนกับพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจอะมาขอพรจุดจุดนี้แล้วก็ไปประสบความสำเร็จด้วยตัวเขาเองแล้วเขาก็กลับมาตอบแทนแล้วก็ถามว่าปัจจัยปีนี้จะสร้างอะไรก็แล้วแต่เป็นไปตามเจตนาของเจ้าภาพ เช่นเครื่องวัดจอประสาทตาอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือการแพทย์ แล้วก็แม้แต่เครื่องฟอกไตไปประจำไว้มอบให้กับโรงพยาบาลจังหวัดสุโขทัย เครื่องวัดจอประสาทตา เตียงต่างๆเท่าที่กำลัง เจ้าภาพและศรัทธาก็ล้วนแล้วก็ มาขอพรณที่นี้แล้วก็ญาติโยมนั้นไปประสบความสำเร็จ แต่ละท่านแต่ละคน เหตุที่เกิดบุญเกิดกุศลที่สร้างมา จุดประกายบุญ จุดบุญมาจากแรงอธิษฐานณจุดจุดนี้เมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีลำไทยผลไม้ แล้วก็ดอกไม้มาบูชาคือมาตอบแทนณ ที่นี้เหมือนว่า หลวงพ่อดำก็อุปมาเหมือน องค์ แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ ไปได้หลากหลาย ทิศทาง เหมือนรถไปมาก็จะบีบแกนบอกว่าขอทางหน่อยสาธุเนี่ยเป็นต้นณดินแดนแห่งนี้ มีความน้อมรำลึกว่า พระ คำสอนพระคำสอน พราหมณ์ เยอะแยะมากมาย แต่ถ้า จิตใจกายวาจาใจเราเนี่ย ต้องบูชาพระในบ้าน มาวันที่สิบหกเมษายนแต่ละปีณดินแดนแห่งนี้ เป็นดินแดนที่ฝ่าเท้าบิดามารดา ที่สร้างพระนอน บูชามงคลสูตรสามสิบแปดเช่นอเสวนาจะพาลนังการไม่คบคนพาล เป็นอันมงคลสูงสุดอย่างยิ่ง ที่นี่ ยกฝ่าเท้าบิดามารดาเป็นที่ตั้ง พระทั้งร้อยพราหมณ์ทั้งร้อย หล่อหลอมเป็นมหามงคล ที่จะสะสางให้อัปมงคลออกจากตัวลูก ก็ยังไม่สมบูรณ์ เท่ากับ น้ำหนึ่งขัน หัวจดเท้าสำนึก แล้วก็ขอโทษขอขมาที่ฝ่าเท้าแม่ มงคล อันสูงสุดคำว่าบิดามารดานั้นสมบูรณ์แล้วอาตมาขอเจริญพร
สวัสดีผู้ชมรายการส่องธรรมช่องห้านะครับครับผมนายกฤษณะมงคลแสงสุรีอาจารย์ ชำนาญการโรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลพิทยาคม อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยครับตัวก็ผมเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะครับที่อยู่ ในชุมชนของวัดใหม่เจริญผล เป็นเด็กที่เรียนจากโรงเรียนประถมที่หลวงพ่อได้อุปการะดูแลอุปถัมภ์ดูแลนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ได้สร้างโรงเรียนมัธยมขึ้นมาซึ่งผมก็เป็นลูกศิษย์ นะครับของทั้งสองโรงเรียนเลยเป็นศิษย์เก่าทั้งสองโรงเรียน หลังจากที่เรียนจบมัธยมก็จะไปต่อมหาลัย ด้วยทุนทรัพย์ที่ไม่เพียงพอหลวงพ่อก็ได้ให้การอุปการะครับให้ทุนทรัพย์ในการที่ไปเรียนศึกษาต่อแล้วก็หวังที่จะให้เรากลับมาพัฒนาบ้านเกิดนะครับหลังจากนั้นผมก็กลับมาครับก็มาตามตามที่ท่านได้เอ่ยวาจาไว้ตามสัญญากลับมาเพื่อพัฒนาซึ่งปัจจุบันผมก็กลับมาเป็นอาจารย์ชำนาญการโรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลวิทยาคม นะครับ ก็อยู่ห่างจากวัดเพียงห้าร้อยเมตรนะครับในการที่จะ มาช่วยพัฒนาบ้านเกิดชุมชนนะครับซึ่งหลวงพ่อนอกจากที่จะดูแลเด็กๆแล้วนะครับก็ยังดูแลชุมชนพัฒนาโรงเรียนพัฒนาวัดพัฒนาชุมชนให้งานให้อาชีพนะครับกับชุมชนหลังจากที่ว่างจากการทำงานราชการในการเป็นคุณครูสอนเด็กนักเรียนให้ความรู้กับเด็กนักเรียนแล้วด้วยความที่เราเป็นคนในชุมชนนะครับได้รับการอุปการะจากหลวงพ่อ ในการศึกษาต่อจนจบออกมาเป็นคุณครูนะครับก็มาตอบแทนนะครับในเวลาว่างเราก็กลับมาช่วยเหลือวัดนะครับมาช่วยดูแลนำเด็กมาพัฒนาวัดนะครับ ในจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ผมตั้งใจนะครับเพื่อที่จะตอบแทนนะครับสิ่งที่ท่านได้เมตตากรุณากับ ตัวผมเองนะครับในการ ภาวนาตัว ช่วยเหลือวัดนะครับซึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกจากองค์หลวงพ่อดำนะครับที่วัดนี้แล้วเราก็ยังมีองค์พระแม่ย่าพระร่วงเจ้าเจ้าแม่กวนอิมองค์หลวงพ่อขาวพระปางสายญาติ ที่องค์มหาเจดีย์นะครับบนภูเขานะครับและกำลังสร้างพระนอนนะครับบริเวณด้านหลังวัดนะครับ ครับและเร็วๆนี้นะครับทางวัดใหม่เจริญผลนะครับจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ซึ่งเป็นอุโบสถหลังแรกและหลังเดียวของทางวัดนะครับก็ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับและก็ร่วมเป็นเจ้าภาพตัดหวายนะครับ ลูกนิมิตนะครับในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีครับผมนายสัจนาคเมืองหรือว่าครูเพที่ทุกคนรู้จักในนามลิเกเด็ก ผู้ด้อยโอกาส นามเก่าชื่อของคุณมุนสินแต่ณเวลานี้นะครับพวกเราได้ ส่วนมากเป็นเด็กที่อยู่ในส่วนของเด็กกำพร้าและเด็กยากจนยากไร้นะครับแล้ว เราได้มาเจอ หลวงพ่อหลวงพ่อสูตรนะครับแล้วก็ท่านมหาบุญเชิด ท่านได้พบเราแล้วท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ลานการแสดงกับเราและให้ ให้ทุกอย่างที่เด็กขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าความรู้คำสั่งสอนทุกอย่างนะครับมอบให้กับพวกเราเราเลยภาวนาตัวเองของพวกเราเด็กๆพร้อมทั้งหมดยี่สิบกว่าคนนะครับให้เป็นลูกศิษย์ของท่านและท่านดูแลเรามาตลอด เราเลยเปลี่ยนนามนะครับเปลี่ยนนามเป็นเชิดบุญบันเทิงศิลป์นะครับซึ่ง เราถือว่าเชิดบุญมาจากชื่อที่เป็นธรรมะแล้วก็เราจะใช้ธรรมะที่ท่านสอนไปดูแลเด็กๆแล้วก็สร้างศิลปวัฒนธรรมต่อไปครับผมครับหากแม้ว่าถ้าเกิดท่านผู้ใดมีความเมตตาสงสารแล้วก็อยากจะอนุเคราะห์ช่วยเหลือเด็กๆโดยโอกาสทั้งหมดก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด สาม แปด ห้า สี่ เจ็ด หรือว่าไม่งั้นก็ติดต่อมาทางวัดใหม่เจริญผลแล้วก็ท่านมหาบุญเชิดได้เลยนะครับที่วัดป่าหนองยักษ์ตกครับขอบพระคุณครับผมขอบคุณครับ
พระมหาบุญเชิดที่ที่นี่เขาพูดถึง
เสียแรงเป็นเมียพี่ชาย คิดว่ามีใจประเสริฐ ที่แท้ก็ที่ชิงมาเกิด ใจไม่ประเสริฐ บัดนี้ รูปแม่ก็งาม นามก็สนอ แต่ไม่ไพเราะว่าจา หัวใจมันดำยิ่งกว่าอีกา ไม่ตกไปหน้าเลยนี่ แม่ดอกกระถินผมนึกว่ากลิ่นกะทิแม่ดอกกระถินผมนึกว่ากลิ่นกะทิที่แท้ก็กะปิทางปี น้ำพริกว่างไม่ได้ อะไรกันเนี่ย
ใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่าค่ะ และรายการส่องธรรมนั้นจะรู้สึกดีเป็นเกียรติทุกครั้งค่ะ ที่ท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสเดินทางไปตามที่ต่างๆ ด้วยการแนะนำของรายการเรา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมย้อนหลังในทุกๆช่องทาง วันนี้รัตมณีกังวานไกลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ